ทศชาติชาดก เรื่อง พระเวสสันดร ผู้ยิ่งด้วยทานบารมี ตอนที่เก้าสิบสอง จากตอนที่แล้ว พระนางมัทรีได้อนุโมทนาในปิยบุตรทานของพระเวสสันดรบรมโพธิสัตว์อย่างเต็มเปี่ยม เมื่อกษัตริย์ทั้งสององค์ คือพระเวสสันดรและพระนางมัทรี ต่างตรัสถ้อยคำอันเป็นที่บันเทิงใจ ต่อกันและกันอยู่อย่างนี้แล้ว ทุกการกระทำ ต่างอยู่ในสายตาของชาวสวรรค์ทั้งสิ้น รวมถึงผู้เป็นใหญ่ในสวรรค์ เช่นท้าวสักกะเทวราชด้วย การนั้น ท้าวสักกะเทวราชผู้ทรงปัญญาเล็งเห็นผล และคาดการล่วงหน้าต่อได้อีก จึงทรงดำริขึ้นว่า เมื่อวันวานนี้ พระเวสสันดรมหาราชนี้ ได้ประทานปิยบุตรแก่ชูชกพราหมณ์ไปเรียบร้อยแล้ว บัดนี้ยังทรงเหลือสิ่งสำคัญอยู่ ที่ยังมิได้ทรงบริจาค นั่นก็คือ การบริจาคพัญญาเป็นมหาทาน ดังนั้น ถ้าหากมีคนต่ำช้าผู้หนึ่งผู้ใด ไปเฝ้าพระเวสสันดร ทูลขอพระนางมัทรีผู้สมบูรณ์ด้วยลักษณะทั้งปวง มีศีลาจารวัตรเพียบพร้อมบริบูรณ์ แล้วพาพระนางมัทรีจากไป ทำให้เท้าเธอต้องอยู่คนเดียว ต่อแต่นั้นน่ะ เท้าเธอก็จะอยู่อย่างเปล่าเปลี่ยวเพราะขาดผู้ปฏิบัติบำรุง อย่ากระนั้นเลย เราจะจำแลงเพศเป็นพราหมณ์ ไปเฝ้าเท้าเธอ ทูลขอพระนางมัทรีเสียเอง ให้ถือเอาการบริจาคพัญญาเป็นทานนั้นน่ะ เป็นอีกหนึ่งในยอดแห่งทานบารมี ทำให้พระนางเป็นสิ่งที่ไม่สมควรสละแก่ใครๆได้อีก แล้วถวายพระนางเจ้านั้น คืนแก่เท้าเธอไว้ดังเดิม จากนั้นก็กลับเทวสถานของเรา ทำดังนี้จึงจะเป็นการสมควร ท้าวสักกะเทวราชดำริเช่นนี้แล้ว จึงรอเวลาให้ราตรีนี้หมดสิ้นไป เพื่อจะได้เสด็จออกจากทิพยวิมานสถาน ตรงไปสู่สำนักแห่งพระบรมโพธิสัตว์ในยามอรุณรุ่ง ส่วนที่อาสมของพระเวสสันดรนั่นเอง ราตรีแห่งความหมองหม่นทนทุกข์ทรมานใจ เพราะความโศกอาลัยในบุตร ของพระนางมัทรี กับราตรีแห่งความอึดอัดขัดข้องในพระทัย ของพระเวสสันดรบรมโพธิสัตว์ ได้ถึงการสิ้นสุดลงแล้ว เมื่อบรมกษัตริย์ขัตติยราชทั้งสอง กลับมามีพระทัยเป็นดวงเดียวกัน คือพระทัยที่ยินดีในปิยบุตรทาน มหาทานอันยิ่งใหญ่ ที่พระบรมโพธิสัตว์ เพิ่งได้กระทำผ่านไป พร้อมกับมุ่งมั่นสู่เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ภายภาคหน้า คือการยกตนและสรรพสัตว์ทั้งหลาย ให้พ้นจากห้วงแห่งความทุกข์ร่วมกัน ด้วยสุดยอดแห่งญาณอันพิสุทธิ์ คือสัมมาสัมโพธิญาณ เมื่อความสุข เดินผ่านราตรีจนสิ้นไป แสงแห่งอรุโณทัยวันใหม่ ก็ขานไขทายทักทุกสรรพสิ่งไปทั่ว เมื่อนั้น ท้าวสักกะเทวราช จึงจำแลงเพศเป็นพราหมณ์ ไปปรากฏที่เบื้องหน้าสองกษัตริย์นั้น ทันทีที่อรุณรุ่งพุ่งแสงมายังอาสมของพระโพธิสัตว์ ก็ปรากฏร่างพราหมณ์แปลง หยุดยืนอยู่ที่หน้าอาสม เมื่อจะทรงทำปฏิสันถานทักทายปราศัยกับพระเวสสันดร พราหมณ์จึงกราบทูลขึ้นว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระองค์ประทับอยู่ในป่าแห่งนี้ เป็นอย่างไรบ้างล่ะ ทรงไม่มีพระโรคาพาธโรคภัยต่างๆกระมัง พระองค์อยู่อย่างมีความผาสุกสำราญกระมัง พระองค์ทรงยังอัตภาพให้เป็นไป ด้วยการเสาะแสวงหาผลาผล ผลหมากรากไม้ต่างๆอย่างสะดวกสบายอยู่กระมัง มูลพลาหารในป่าแห่งนี้น่ะ คงจะมีมากกระมัง บรรดาฝูงเหลือบยุงและสัตว์เลื้อยคลาน ที่จะคอยเบียดเบียนพระองค์ให้ลำบากพระวรากาย คงจะมีน้อยอยู่กระมัง ในวนประเทศที่เกลื่อนไปด้วยสัตว์ดุร้ายต่างๆนะ ไม่มาคอยเบียดเบียนพระองค์กระมัง พระเวสสันดร จึงปฏิสันถานตรัสตอบกับพราหมณ์ผู้มาเยือนถึงถิ่นสถานว่า ดูก่อนพราหมณ์ เราทั้งสองสบายดี ไม่มีอาพาธ ไร้โรคภัยเบียดเบียน มีความเป็นอยู่สุขสำราญดี ยังอัตภาพร่างกายให้เป็นไป ด้วยการเสาะแสวงหาผลไม้ได้สะดวกดี และผลาผลก็มีมากหลาย อันหนึ่งพวกเหลือบยุงและสัตว์เลื้อยคลาน ถึงจะมีบ้างก็เพียงเล็กน้อย อีกทั้งพวกสัตว์ดุร้ายต่างๆที่จะคอยมาทำความเบียดเบียน ให้ลำบากในวนประเทศ ก็ไม่ค่อยมีแก่เรา มีเพียงเรื่องเดียวเท่านั้น ที่ทำให้เราต้องเศร้าใจ เมื่อพวกเรามาอยู่ในป่า คือการที่เราไม่ได้บริจาคทานเหมือนก่อนเก่า ที่เราได้เคยกระทำมาตลอดทุกๆวัน เพราะเรื่องนี้นะ ทำให้เรามีชีวิตอยู่อย่างตรอมตรมมาตลอดเจ็ดเดือน จนกระทั่งเมื่อวันก่อน ที่หัวใจของเราได้ชื่นบานอีกครั้ง เมื่อเราได้พึงเห็นพราหมณ์ ดังเช่นท่าน มาพบเราในป่าแห่งนี้ จากนั้น เราได้กระทำมหาบริจาค ยังความเบิกบานบันเทิงใจแก่เรายิ่งนัก และเช้าวันนี้นะ เราก็ได้พบท่าน ซึ่งแต่งกายเหมือนพราหมณ์เมื่อคราวก่อนอีกเป็นคนที่สอง ดูก่อนมหาพราหมณ์ ท่านมาดีแล้ว ท่านมาไกลก็เหมือนใกล้ ขอเชิญท่านชำระล้างเท้าของท่านซะ แล้วเชิญเข้ามาพูดคุยกันข้างในอาสมเถอะ ท่านมาถึงที่แห่งนี้แล้วเนี่ย ก็ขอให้ท่านมีความสุขความเจริญเถอะ ดูก่อนพราหมณ์ นี่คือผลมะพลับ ผลมะหาด ผลมะซาง และผลหมากเม่า เป็นผลไม้ที่มีรสหวานป่านน้ำผึ้ง เชิญท่านเลือกบริโภคแต่ที่ดีๆเถอะ ดูก่อนพราหมณ์ น้ำดื่มนี้น่ะเป็นน้ำใสเย็น ที่นำมาแต่ซอกเขา ขอเชิญดื่มเถอะถ้าปรารถนาจะดื่มนะ พระเวสสันดร ทรงกระทำปฏิสันถานกับพราหมณ์นั้นอย่างนี้แล้ว จึงตรัสถามอย่างมีไมตรีจิตต่อว่า